ตอนเทศกาลทำขนมโมจิขอรับ
อ่ะฮึบ
เทศกาลกิน
ช่วยกัน
ฟรีจริงอ่ะโอ้โห
เออ
โอ้โห
ทุบหลังนะ
จ้าจ้าจ้าพ่อ
ตีอีกนะ
ตีจ้าพ่อ
ทุบแล้วนะจ๊ะ
พ่อเอาเลยค่ะ
อีกทีนะจ๊ะ
อีกทีจ้ะ
ช่วยกัน
โชเดะโชเดะ
อร่อย
อย่างเดียว
งำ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 
ชิมชิมชิมเป็นไงอร่อยไหม
โอ้ยเหนียวหนึบอร่อยจังเลยงำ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 โอ้ย
น่าอิจฉาเคนจังจังเลยนะ
อิจฉาอะไรเหรอ
ดูสิพ่อกับแม่ของเคนจังทำขนมโมจิเก่งมากเลยนะเนี่ย
อืมนั่นน่ะสินะ
ยูไม่โกะจังเขาพูดอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เขาชมว่าพ่อกับแม่เป็นคู่ที่น่ารักมากด้วยละครับผมฟังจนเขินเลยล่ะ
แหมเคนจังเนี่ยแม่เขินแล้วนะอ่ะเอาขนมไปเก็บดีกว่านะ เอ๊ะเออ
อะไรเหรอจ๊ะแม่จ๋า
เอ๊ะแหวนของแม่หายไปนะจ๊ะ
แหวนหายเหรอ
หายไปไหนก็ไม่รู้จ้ะพ่อ
นี่แม่แหวนที่พ่อให้ตอนวันแต่งงานน่ะนะ
ลืมเอาไว้ที่ไหนหรือเปล่าลองนึกดูดีๆสิครับ
เออแต่ว่าแม่ไม่ได้ถอดแหวนเลยนะ เอ๊ะตอนนั้น อ๋ออยู่ในก้อนขนมโมจิ
ในขนมโมจิเหรอ
อ๋อเอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วพ่อจ้าช่วยดึงขนมโมจิหน่อย
ให้ฮาโตริคุงช่วยดึงดีกว่านะครับ อ่ะ ช่วยหน่อยนะฮาโตริคุง
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่มีไม่เห็นมีเลย
ท่านพี่หรือว่ามีใครเผลอกินแหวนเข้าไปซะแล้วสิไม่หรอกถ้ามีของแปลกปลอมเข้าปากก็ต้องรู้ตัวสิ อืมนั่นสินะท่านพี่พูดถูกแล้วล่ะ
ทุกคนไม่ได้กลืนแหวนลงท้องแล้วแหวนหายไปไหนล่ะ
หายไปได้ยังไงนะพ่อจ๊ะจะทำยังไงดีล่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกช่างเถอะแม่ถึงแหวนแต่งงานจะหายไปแต่พ่อก็รักแม่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องแหวนน่ะไม่ต้องกังวลหรอกนะจ๊ะแม่จ๋า
แต่ว่าพ่อน่ะไม่เข้าใจแม่เลยนะแหวนแต่งงานเป็นของสำคัญที่สุดเลย พ่อไม่เข้าใจความรู้สึกของแม่เลย
เออพ่อครับลองไปถามคนอื่นๆที่เอาขนมโมจิกลับบ้านวันนั้นดีไหมล่ะครับ
ต้องไปถามทุกคนเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้นะจ๊ะพ่อรบกวนคนอื่นแย่เลย
ทำขนมโมจิขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาไปสับเปลี่ยนกับขนมโมจิของคนอื่นๆดีไหมขอรับ
เอาของใหม่ไปแลกของเก่าเหรอ
ยังไม่พอจะทำอีกนะขอรับ
ต้องทำอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้แล้วล่ะแม่ยกไปได้แล้วล่ะจ้ะ
นิ่ง นิ่ง ชิมารุ
อะไรฮะ
ต้องช่วยกันทำงานสิห้ามหลับนะ
แล้วว่าว่ายังยังยัง
อ๋อ
นิ่ง
เฮ้ย รับทาน
อ๋อ อ๋อเกือบไปแล้วนะ
สบายมากเลยเก่งอยู่แล้วแหละ
โอ้ ตาย เอาละขนมโมจิพวกนี้ก็เอาไปเปลี่ยนเขาได้แล้วนะช่วยกันหน่อย
พยายามหน่อยนะจ๊ะเด็ก
อ่า แม่ครับขนมโมจิลอยได้ครับ
อย่าพูดอะไรเหลวไหลนะกินเงียบๆอย่าโวยวายสิ
แต่ว่าโมจิมันอยู่บนนั้นแล้ว
ตรงไหนเหรอเอ๊ะ หืมอยู่ที่เดิมนี่เลิกเล่นได้แล้วนะ
อ๋อคือว่า
อะไรแวบๆเฮ้ยอะไรกันเอาใส่แว่นก่อนอ๋อโอ้ยนี่ฉันตาฝาดไปแล้วเนี่ย
เคนจังจะดูแลลูกของน้าให้เหรอจ๊ะ
ครับคุณน้าไปซื้อของตามสบายไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
รบกวนหน่อยนะขอบใจมากนะจ๊ะ
อ่าไปดีมาดีนะครับ
เคนจัง
เหลือไม่มากแล้วอีกไม่กี่บ้านเองขอรับ
ช่วยหน่อยนะจ๊ะ เอ้ย
นี่นี่นี่ของบ้านคุณยามางูจิครับ
โอ้ย
เอาโมจิมาแลกงั้นเหรอจ๊ะ
อ๋อขนมโมจิก้อนนั้นที่ทำกันในวันงานนะผมอยากได้นะครับก็เลยเอาของใหม่มาแลก
อ๋อ
ได้โปรดเถอะนะครับขอแลกหน่อยเถอะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะยังไงก็เป็นโมจิเหมือนกันนะคะ
เออคุณนายครับขอโทษที่รบกวนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กของคุณนายแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ของผมนะครับอ่ะนี่ครับรับไปด้วย
ค่ะเดี๋ยวจะไปหยิบมาให้กันแล้วกันนะคะ
โอ้ยนี่เคจิก้อนนั้นมีหรือเปล่า
ก่อนนี้ไม่มีเลยอ่ะฮาโตริคุงล่ะ
เน่น
โอ้ย
ทำไมถึงหาไม่เจอล่ะ
โมจิเต็มบ้าน
ทุกคนหาจนสุดความสามารถแล้วนะ
ท่านพี่จะทำยังไงต่อไปดีล่ะครับเน่น
โอ้ยคงจะอยู่ที่ไหนสักแห่งละนะทุกคนพยายามต่ออีกนิดหนึ่งนะต้องหาเจอแน่เชื่อพ่อเถอะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องหาต่อแล้ว
แม่
อ๋อไม่อยากได้แหวนคืนแล้วเหรอครับแม่
ที่พ่อพูดตอนแรกน่ะถูกแล้วนั่นเป็นแค่ของสิ่งหนึ่งแม่มีพ่อมีเด็กๆอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะจ้าต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะ
พ่อแม่ครับ
แม่น่ะรักทุกคนมากนะจ๊ะ
โอ้แม่จ๋าตัดใจได้จริงเหรอ
จ้าเอาละเย็นนี้แม่จะทำอาหารให้พิเศษเลยเพื่อทุกคนที่เหนื่อยกันวันนี้นะลูกนะ
เย้
เย้
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้ยดีใจจังเลย
เน่นเน่นเอ๊ะชิชิมารุ
อะไรอ่ะ
อ้าปากกว้างๆค้างแป๊บนึงสิ
อ่ะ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 
เออนี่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  ท่านแม่ครับใช่แหวนวงนี้หรือเปล่าครับ
โอ้ใช่ใช่จ้ะนี่แหวนแม่
โอ้ โอ้ใช่จริงด้วย
โอ้ยเข้าไปในปากตอนนั้นละมั้ง
งับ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 เนี่ยเหนียวหนึบเหนียวหนึบ
ขออภัยอย่างสูงขอรับนิ้นนิ้น
ผมด้วย
ช่างเถอะจ้าฮาโตริคุงทุกคนจ้าเย็นนี้กินกันให้เต็มที่เลยนะจ้า
ดีดีเบื่อขนมโมจิแล้วนะ <laughs>